อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้ก็มีการ
สวัสดีแม่
สาธิตการต้มไข่ผึ้งนะคะ มีการสาธิตการต้มไข่ผึ้งค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีหม้อหนึ่งใบ มีหม้อสองใบค่ะ มีทัพพี มีตะแกรง มีช้อนสำหรับไว้ตักกากขี้ผึ้ง แล้วก็มีตัวพิมพ์นะคะ มีตัวพิมพ์สำหรับใส่ น้ำผึ้งที่ต้มแล้วค่ะ
ไข่ผึ้ง
ไข่ผึ้งที่ต้มแล้วค่ะ เนี่ยพอต้มแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันกว่าจะได้มาแบบนี้มันก็มีหลายวิธีการขั้นตอนนะคะ ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำประมาณส่วนหนึ่งส่วน3ค่ะของหม้อค่ะ ใส่แล้วเราก็เอาขี้ผึ้งกากขี้ผึ้งที่เรากรองแล้วที่เอาน้ำผึ้งออกแล้วนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ต้มให้มันละลาย พอต้มให้มันละลาย พอละลายจนหมด แล้วก็เหลือแต่กากก็พยายามตักกากที่ลอยอยู่ด้านบนออกค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตักกากนี้ออกนะคะ ตักกากนี้เอาออกแล้วเอามากรองกับ หม้ออีกใบหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ตักออกไปใส่ ไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นก่อน ตักออกไปก่อน
ค่ะ เอามากรองใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ เราก็จะได้น้ำประมาณนี้ค่ะ ได้น้ำผึ้งประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้น้ำผึ้งประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเสร็จเลยนะคะ เราต้องนำไป วางไว้ให้เย็นค่ะ นำไปวางไว้ให้เย็นก่อนแล้วเราก็เอาแต่ตัวแข็งๆ เอาแต่ ไข่ผึ้งที่แข็งๆด้านบนค่ะ และด้านล่างที่เหลือเป็นน้ำใสๆเราจะเททิ้ง
น้ำข้น
ค่ะ เอาแต่น้ำข้นๆด้านบนนะคะ
ไม่ใช่ เอาน้ำข้นที่ทิ้งขอตัดออก
เอาจริงเหรอ
เอาน้ำข้นที่ทิ้งเดี๋ยวขอตัดออกไม่รู้ เอาน้ำข้นที่ทิ้ง
น้ำข้นไหม
ข้างล่างเอาแต่ขี้ไข่บึงข้างบน
หลังจากนี้แล้ว
หลังจากมันเย็นเลย
อ๋อไม่ตัดต่อไว้เท่านั้นเนาะ เอาตอนทำเตรียมตอนนี้ก่อนเนาะ พอกรองเสร็จแล้วนะคะออกไปเลยบังกองไว้นะให้มันคนกัน พอกรองเสร็จแล้วจะได้น้ำประมาณนี้ค่ะ เราก็จะตั้งให้เย็นค่ะ พอตั้งให้เย็นแล้วเราก็เอาไข่ผึ้งที่ ละลายที่แข็งๆอยู่ด้านบนออก แล้วเราจะเอาน้ำข้างล่างที่ใสๆเอาไป
ไปคน
ใส่ข้นๆใสๆข้างล่างค่ะข้นๆข้างล่างค่ะข้างบนเราเอาออกเอาน้ำใสๆข้นๆข้างล่างแล้วก็เราจะเอามาเทใส่พิมพ์ไว้ค่ะ แล้วเราก็จะได้
ใช่
แล้วรอให้เย็นแข็งเราก็จะได้ใส่พิมพ์ไว้แบบนี้ค่ะเราก็จะได้น้ำผึ้งมาแบบนี้น้ำผึ้งตอนนี้เราจะใช้มานำล่อผึ้งเพื่อเข้ากล่องที่เราวางไว้นะคะ ค่ะขั้นตอนวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะถ้าว่า
นี่ก็ต่อไป
ไม่เข้าใจอะไร ก็
ก็โทษขอทัก
กดทักมาได้นะคะ
เป็นคอมเมนต์
ทักคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ ถ้าว่า
เดี๋ยวจับคน